มื้อนี้พาเด็กน้อยลงสวนจ้า ใบหม่อน ใบหม่อนอย่าเข้าไปในป่า ใบหม่อนคะ มาปลูกไผ่จ้า หน้าเพื่อนว่าอัน กันเสียมจะโดนน้อง นั่นไง อยู่ตรงนั้นน่ะ อันนี้ไผ่เป็นไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง เป็นหน่อไม้กินสดจ้า เด็กน้อยก็บ่ได้อยู่ในอันเมืองดอกจ้า อยู่บ้านนอก อยู่บ้านนอกบ้านนา เฮ็ดไร่เฮ็ดสวน เด็กน้อยก็สิลงแต่สวนนี่แหละจ้า เล่นขี้ดิน เล่นขี้โคลน เล่นน้ำ ใบหม่อนก็นั่งกินอันใบไม้อยู่นี่ กัน ระวังน้อง
พอดีแล้ว
ดึงใบไม้ไปกินน่ะ เด็กน้อยก็สิอยู่ในคลองในสวนแบบนี้แหละจ้ะ
ใบชา
นี่แหละสวน ก็สิได้เล่นแต่น้ำ ก็สิเปื้อนทุกมื้อ เสียงกบเสียงเขียดกำลังฮ้อง ใบชา ใบชา ใบฝิ่นก็ไปซอยอ้ายปลูกต้นไผ่ ใบหม่อน ลุกขึ้นเดินลูก ลุกขึ้นเดิน ก็อยู่ตามสภาพนี่แหละจ้า หนูอยู่ตามสภาพค่ะ คุณแม่พาหนูอยู่แบบนี้ อยู่ในดินจ้า อยู่ในดิน บ้านหนูมีแต่ทุ่งนา บ้านหนูเป็นทุ่งนา เป็นบ่อน้ำ หนูก็จะได้โดดน้ำโตขึ้น ดูพี่ปลูกต้นไม้
บอกหน่อยๆ นี่มา
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย โย
<laughs> พากันไปซอยอ้ายปลูกต้นไม้บ่เฮ้ย
เอาดินมา เฮ้ย สัว
เอ้ย เอาดินมาให้อ้ายแน่สู
สัว สัว
เอาดินมาให้อ้ายแน่สู
สัว ดินมา สัว
ซอยอ้ายปลูกต้นไม้แน่สู
สัว
ผมช่วยพี่ผมปลูกไผ่ครับ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง เป็นหน่อไม้กินสดครับ
อู้ เอาออกไป
เอา พากันลงไปอยู่ในหลุมเหรอ
ได้
ใบชาอย่าไปคาบใบตะไคร้นะใบชา และอีกสี่กอ
โอ้ย
เล็กหน่อยก็ดื้อดื้อมุดเข้าไปพุ่น โอ้ย อย่าเอาเท้าใส่น้องอย่างนั้น ไม่เอา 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 กันไอชาตกหลุม กันไอชาตกหลุม
ยัง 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 ยังแบกอยู่